Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. วันชัยกุลสวัสดีครับ Hello student สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกพบกับ ภาษาอังกฤษกับ teacher สัณธ์นะครับวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับให้พวกเรา จับใบงานถือใบงานขึ้นมาเลยนะครับ มีประจำเช้าวันที่ สิบห้า นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ พวกเราทำใบงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูกเรื่อง he ซึ่งแปลว่าเขา เขาผู้ชายใช่ไหมลูกแล้วก็ she ซึ่งแปลว่าหล่อนหรือว่า เขาผู้หญิง แล้วก็ it ใช่ไหมลูก it หมายถึง มันซึ่งใช้กับคน กับสัตว์แล้วก็สิ่งของใช่ไหมลูกคราวนี้นะครับให้พวกเราหยิบใบงาน ประจำวันที่ สิบห้ากรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะลูกจะมีประจำวันนี้นะครับดูให้ดีนะลูกก่อนจะทำใบงานอย่าลืมนะครับ Don't forget write your name in here อ่าก็คืออย่าลืมเขียนชื่อพวกเรานะครับเดี๋ยว teacher จะไม่รู้ว่าเป็นใบงานของใคร นะครับเขียนชื่ออ่าแล้วก็ชั้นอ่าอนุบาล อ่าอนุบาลอะไรนะลูกคราวนี้มาดูในใบงานต่อเลยลูกมาดูคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วก็อ่านตาม teacher นะลูกเขียนตามรอยประ และเลือกคำที่กำหนดให้ เกี่ยวกับ he she it เขียนลงในเส้นบรรทัดให้เป็นประโยคให้ถูกต้อง คราวนี้มาดูเลยนะครับในคำศัพท์ที่เป็นสีดำๆนะครับเป็นสี่เหลี่ยมสีดำๆคำแรกคำว่าอะไรลูก อ่านให้ teacher ฟังเลยลูกคำว่า he คำว่า he แปลว่าอะไรลูก he แปลว่าเขาผู้ชายนะครับใช้แทนเขาผู้ชายนะครับต่อมา she she แปลว่าหล่อนหรือว่าเขาผู้หญิงใช่ไหมครับใช้กับผู้หญิงนะครับและก็ it ใช้กับ สัตว์ หรือว่าสิ่งของอ่าใช่ไหมครับเดี๋ยว teacher จะพาทำแบบฝึกหัดแล้วข้างล่างนะลูกอ่านตาม teacher เป็นคำศัพท์นะครับเป็น vocabulary อ่า เอาเอามือชี้ไปด้วยเลยแล้วก็อ่านตาม teacher นะครับจะได้รู้อ่าคำแรก monkey อีกรอบลูก monkey พวกเรารู้ใช่ไหม monkey คืออะไรลูกเรียนมาแล้วคำนี้ง่ายๆแล้ว monkey ก็คือ ก็คือลิงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่าต่อไป chef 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 ก็คืออะไรลูก เชฟก็คืออ่าหัวหน้าพ่อครัวหรือว่าคนทำ กับข้าวหรือว่าคนทำอาหารหรือว่าคนครัวนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับในรูปภาพบางคนก็ดูไปด้วยนะครับจะรู้แล้วว่าเราควรจะเติมตรงไหนนะครับ สุดท้ายลูกสุดท้ายเป็น occupation นะครับพูดตาม teacher farmer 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 คืออะไรลูก farmer ก็คือชาวชาวอะไรลูกชาวนานั่นเองนะครับเป็นอาชีพนะครับอาชีพต่างๆคราวนี้มา look at the picture ดูในแบบฝึกหัดของพวกเราดูที่รูปภาพภาพแรกพวกเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นใครเอ่ยเป็นใครเอ่ยอ่าเป็นเชฟแน่นอนใช่ไหมครับอ่ามา teacher จะพาทำนะครับทำตาม teacher อ่าหยิบปากกาอ่าหยิบอ่าดินสอขึ้นมาหรือยังลูกหยิบดินสอขึ้นมาเชงเชง อ่าหยิบดินสอขึ้นมาอ่าคราวนี้มาดูรูปภาพเขาบอกว่าเขามีช่องว่าง อ่าสองช่องนะครับเขาบอกว่า เราควรจะใช้มาดูเชฟเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูกเชฟแน่นอนก็เป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายคราวนี้คำที่ใช้แทนผู้ชายนะครับ คือคำอะไรลูกเราทำแบบฝึกหัดสัปดาห์ที่แล้วนะครับอ่าสัปดาห์ที่แล้วทำแล้วก็คือสรรพนามแทนผู้ชายก็คือ คำว่า he ใช่ไหมลูกอ่าเราก็เอาคำว่า he นี่อ่าซึ่งแปลว่าเขาผู้ชายมาเติมตรงนี้ลูก อ่า he เขียนได้สวยนะลูกเขียนได้สวย อ่าก็จะได้คำว่า he ซึ่งแปลว่าเขาผู้ชายและก็อย่าลืมเขียนตามรอยประนะครับ is a อ่าเขาเป็นใครลูกเขาเป็นใครครับเขาเป็น อ่าหัวหน้าพ่อครัวหัวหน้าพ่อครัวก็คือเชฟนะครับก็คือเอาคำว่าเชฟนะครับ อ่ามาเติมเดี๋ยว teacher จะพาอ่านนะครับอ่าเติมให้สวยงามนะลูก อ่าแล้วก็ F อ่าเราก็ได้ประโยคที่สมบูรณ์แล้วคราวนี้มาอ่านตาม teacher ลูก He is a chef อ่าอีกรอบลูก He is a chef อ่าหมายถึง อ่าเขา อ่าเป็นหัวหน้าพ่อครัว อ่าหรือว่าเขาเป็นคนทำกับข้าวหรือว่าคนครัวนั่นเองอ่าแล้วข้อที่สองนะครับคำศัพท์ที่ทำไปแล้วถ้าพวกเราอยากรู้นะครับว่าต่อไปมันเหลือคำอะไรเราก็ให้กาทิ้งไปเลยก็ได้ลูกอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบเราก็ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยมาดูสรรพนามแทนลิง อ่าลิงเป็นเป็นอะไรลูกเป็นสัตว์แน่นอนใช่ไหมลูกสัตว์แน่นอนก็คือ teacher บอกแล้วสรรพนามที่ ใช้แทนสัตว์แล้วก็สิ่งของก็คือลูกก็คือ he she หรือว่า it ลูกตอบ teacher ได้ไหมเอ่ยคำว่า it ใช่ไหมลูกอ่า it ก็คือตัวนี้นะครับ it อ่า it ก็คือเอามาเติมเลยลูก teacher มาทำ I แล้วก็ ตัว T ลูกอ่า it is a อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะ ลิงภาษาอังกฤษว่าไงลูก monkey อ่าตัวไหนที่แปลว่า monkey ลูก teacher พาอ่านไปแล้ว อ่า monkey ก็คือตัวนี้นะครับก็คือเอาคำนี้มาเติมลงตรงนี้นะครับตรงนี้ให้ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมเขียนตามรอยปะ เราก็จะได้ประโยคเต็มๆ it is a monkey หลังจากที่ทำหน้าแรกเสร็จนะลูกให้นักเรียนพลิกกลับไปดูหน้าที่สองนะครับต่อไป คราวนี้เหมือนกันนะลูกก่อนจะทำใบงาน don't forget อย่าลืมเลยลูกอย่าลืมเขียนชื่อนะครับข้างบนเขียนให้สวยงามนะครับตัวบรรจงนะครับเขียนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับแล้วก็ชั้นนะครับอนุบาลที่เท่าไหร่นะครับก็ตรงนี้นะครับคราวนี้มาดูคำสั่งเหมือนเดิมเลยลูก การทำเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนในหน้าแรกนะครับแต่จะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนคำศัพท์ด้านล่าง นะครับข้างบนเหมือนกันเลยข้างบนก็คืออะไรลูกข้างบนก็คือ he ซึ่งแปลว่าเขาผู้หญิงหรือผู้ชายลูกผู้ชายนะครับแล้วก็ she แปลว่าหล่อนหรือว่าเขาผู้หญิงนะครับใช้แทนนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นสรรพนามคำว่า it ใช้แทนสัตว์และก็สิ่งของนะครับ คราวนี้มาดูข้างล่างนะครับข้างล่างคำศัพท์จะเปลี่ยนจาก หน้าแรกนะลูกจะไม่เหมือนกันให้อ่านตาม teacher นะครับอ่านตาม teacher นะครับเดี๋ยว teacher จะบอกความหมายคำแรกนะครับมือชี้ไปเลยมือชี้ไปเลยนะครับจะได้เข้าใจเอามือชี้นะครับ ห้ามลักไก่นะชี้ทุกคนนะครับจะได้รู้อ่านตาม teacher นะครับคราวนี้ singer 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 มัน does mean singer ใครรู้บ้าง singer แปลว่าอะไรลูก อ่าแปลว่า นักร้องนักร้องนะครับ singer ไหนใครจะเป็นนักร้องยกมือขึ้นเดี๋ยวจะได้ไปไมค์ทองคำ <laughs> singer คือคือนักร้องนะลูกอ่าจำดีๆลูกจำดีๆการเติมเหมือนกันเลยนะครับเหมือนในหน้าแรกอ่าคำที่สองนะครับคำที่สองนะครับบรรทัดล่างนะครับ rabbit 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 คืออะไรลูก rabbit คือสัตว์อะไรลูกกระต่ายนะครับกระต่ายนะครับกระต่ายรูปไหนคือกระต่ายนะครับการเตือนการทำใบงานเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับหน้าแรกเดี๋ยว teacher ไม่บอกนะนะครับไม่บอกนะครับทำเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายคืออะไรลูก อ่านตาม teacher นะครับ soldier soldier อ่าสุดท้ายอีกรอบ soldier อ่าก็คืออะไรลูก ทหารนะครับการนำเหมือนเดิมเลยนะครับผู้หญิงนะครับสรรพนามแทนผู้หญิงคืออะไรลูกคืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ย teacher ไม่บอกนะ teacher สอนไปแล้วนะครับก็คืออ่า teacher จะบอกแต่ว่า teacher ไม่เขียนให้ดูแล้วกันนะครับคือ she ใช่ไหมลูก อ่า she เอาคำว่า she มาเติมข้างหน้า เขียนตามรอยประนะครับเขียนตามรอยประให้ถูกต้อง she is a นักร้องคืออะไรลูก singer อ่าพูดตาม teacher ทีละข้อนะครับ teacher ไม่เขียนให้ดูนะ she is a singer อ่าพูดตาม teacher นะครับคราวนี้รูปภาพที่สองนะครับเขียนเองนะครับมาดูกระต่ายสรรพนามแทนกระต่ายกระต่ายคืออะไรลูกสรรพนามแทนกระต่ายก็คือ it ใช่ไหมลูกอ่าเอาคำว่า it คำไหนคำไหนคำว่า it ลูกคำไหนคำว่า it อ่าเพราะฉะนั้นคำที่สามใช่ไหมลูกคำว่า it แปลว่ามันก็คือเอามาเติมก็จะได้ it is a กระต่ายภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ยกระต่ายก็คือ rabbit ก็จะได้ประโยคที่เต็มๆอ่านตาม teacher นะครับ it is a rabbit อ่าอีกรอบนะลูก it is a rabbit อ่าเติมเองเติมเองนะครับและก็สุดท้ายคำศัพท์สุดท้ายที่จะบอกแล้วข้อไหนที่เอาลงไปเติมให้เอาดินสอกาไปเลยลูกกาไปเลยเราก็จะได้รู้คำตอบนั้นเหลือคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับคำตอบสุดท้ายก็คืออะไรลูกทหารทหารก็คือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูกในรูปภาพทหารก็คือผู้ชายใช่ไหมครับผู้ชายสรรพนามในผู้ชายก็คือคำสุดท้ายก็คือคำว่า he ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบแรกได้แล้วเอาคำว่า he มาเติมลงในช่องว่างแรกก็จะได้คำว่า he is a ทหารภาษาอังกฤษว่าไงลูก soldier soldier อ่าก็จะได้ประโยคเต็มๆนะครับอ่านตาม teacher he is a soldier อ่าสุดท้าย he is a soldier อ่าเขาคือ ทหารนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับก่อนอาจะจบนะครับ teacher ฝากไว้นะครับทำให้ถูกต้องนะครับทำให้ถูกต้องและให้สวยงามก่อนจะจบเหมือนเดิมลูกเหมือนเดิมคราวนี้ขอ teacher ขอทวนศัพท์คำพ้องเรามาร้องเป็นเพลงนะครับปิดเรียนไม่นานเดี๋ยวเราจะลืมศัพท์คำพ้องเราสิบคำพอนะครับวันนี้ ฉันผู้ชายเอาไหม สันผู้ชาย ดังๆขายเซล ดังๆลูกดังๆ เทลบอกออกเอา ข่าวแม่วัว หัว head get the รับดังๆจับ cat mat เสือ เสือ tiger แถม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  Johnny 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 yes papa eating sugar no papa telling lie open your mouth ha ha ha. Okay, so enough for this time. See you again uh, next time. Goodbye.